กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะพี่ตั้มค่ะคุณหมอค่ะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเยอะเลยแล้วน่าสนใจมากๆค่ะขออนุญาตเริ่มต้นที่คำถามแรกนะคะเขาถามว่าดิฉันไม่ค่อยมีสตางค์ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คือจะใช้แบบ day cream ทาทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยได้ไหม
อืมกระปุกเดียว
ไม่เหมาะสม
หลอดเดียว
เลย ครับ
ก็คือจริงๆไม่เหมาะนะคะเนื่องจากว่าถ้าเป็น
ครับ
day cream เราก็ต้องการให้มีสารกันแดดอยู่ด้วย
อืม
ส่วน night cream เนี่ยเราไม่ต้องการละนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ต้องการให้มี moisture เข้าไป
ค่ะ
ครีมไม่จำเป็นต้องมีราคาสูง
อื
อ่
นะคะ
ม
า
บางทีส่วนหนึ่งที่เป็นราคาที่มันสูงขึ้นหรือแพงขึ้นก็เป็นลักษณะของทาง marketing ด้วย
อื
ครับ
ตัวอื่นๆเข้ามา
ม
เอาเป็นลักษณะที่ว่ามีส่วนผสมที่เหมาะสมดีกว่านะ
ค่ะ
อืม
คะเช่นกลางวันมีกันแดดกลางคืนก็เพิ่ม
ครับ
moisture มากขึ้น
ครับ
เอาแบบพอดีกับที่เราไม่ต้องเดือดร้อนอ่ะ
ครับ เขาไม่มีประเภท all in one เลยครับได้ทั้ง day ทั้ง night ไม่มีเหรอฮะ
ไม่มีค่ะ
พี่ตั้มนี่ผู้ชายมากเลย
เอาเหรอ เราก็นึกว่าอยากจะ
แล้วส่วนใหญ่ all in one อะขายผู้หญิงไม่ค่อยได้นะพี่ตั้ม
รวบรัด อืม
ค่ะ
อันนี้คือมดไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่านะมดรู้สึกว่า
ครับ ครับ ครับ
มันต้องค่อยๆดูแลทีละส่วนอะมันถึงจะแบบมันถึงจะใช่อ่ะเพราะแต่ละ
อืม ไม่เหมือนกันจริง
อืม
ส่วนไม่เหมือนกันน่ะ
ๆได้ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับคำถามต่อมาครับคุณหมอครับหนูอายุ16ยังเด็กมากครับ
ค่ะ
อยากไปเรียนอยากไปทำทรีทเมนต์ที่คลินิกแต่คุณแม่บอกว่าอย่าเพิ่งเลยวัยหนูยังไม่จำเป็นต้องเสียเงินยังสาวอยู่โตก็ยังไม่เต็มวัยคุณแม่พูดถูกไหมอยากทำ
อันนี้คุณแม่ถูกอยู่นะคะ คือกรณีที่น้องจะไปทำก็กรณีที่น้องเนี่ยมีปัญหาเช่นอาจจะมีด่างขาว
อืมไม่ไหวค่ะ
ครับ
หรือว่ามีริ้วรอยจากสิวคือด้วยอายุ
ครับ
16 เนี่ยผิวยังผลัดเซลล์ผิวได้ดี
ครับ
อืม
มันจะเริ่มผลัดเซลล์ผิวช้าก็ต่อเมื่ออายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่น25 ปีขึ้นไปหรือถ้าในเคสที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เยอะอดนอนเที่ยวเยอะอัน
ครับ
อายุ 16เนี่ยนะ
นั้นน่ะ
จะเร็วขึ้น
อาจจะเกินพอสัก20ปุ๊บมันจะเริ่มเกินละแก่กว่า
อ
ครับ
คนืวัยเดียวกัน
ม มันจะสะสมไปพอเกิน20ปุ๊บไปเลย
ใช่ค่ะถ้าทั้ง 16เนี่ยแล้วเราผิวยังอ่อนอยู่
อืม ค่ะ
ครับ
มาทำ AHA อะไรต่างๆบางทีมันระคายเคืองแล้วเกิดผิวอักเสบ
อืม
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าจะมีก็น่าจะเป็นเรื่องสิวแหละถ้ามีปัญหา
อ่า
ใช่ค่ะ
จริงๆก็ค่อยไปพบแพทย์นะครับ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าให้ใช้บัตรประชาชนครบปีก่อน16เองอะ
<laughs> ครับเก็บเงินไว้ก่อนค
ค่ะ
<laughs> เก็บเงินไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบนะคะ
รับผม ครับ
ต่อมาค่ะถามว่าในบรรดาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวค่ะคุณหมออันนี้น่าสนใจเขาบอกว่า
ค่ะ
อืม
มันมีทั้งประเภทรับประทาน
ครับ
ค่ะ
กับประเภททา
อืม
ค่ะ
คุณหมอมองว่าแบบไหนจะทรงพลังมากกว่ากัน
อืม
จริงๆมันเสริมกันนะ
ครับ
ใช่ไหมคะในลักษณะของการทาเนี่ยมันออกฤทธิ์เฉพาะที่
เออ ค่ะ
นะคะคืออย่างสมมติกระปุกทาหน้าเราคงไม่สามารถทาทั้งตัวได้อาจจะต้องเน้นเป็นส่วนๆ
ครับ ครับ
อืมค่ะ
ไปแต่ลักษณะของที่จะต้านของการซึมของแสงแดดก็ต้องใช้เป็นทาเข้ามาแต่ลักษณะ
ครับ
อืม
การกินคือเมื่อแสงแดดซึมไปแล้วเราจะทำยังไงที่จะให้มีการซ่อมแซมผิว
อ๋
จากกลไกที่
อืม
อ
ลึกขึ้นเพราะฉะนั้นการกินก็จะมีปัญหา
ค่ะ เออ
โทษค่ะจะมาช่วยในส่วนนี้ขึ้นมา
ค่ะ
นะคะ
แล้วต้องถามต่อค่ะว่าเป็นพวกประเภทไหนที่เราควรจะรับประทานเพื่อรักษาให้ผิวของเราเนี่ยสวยสมวัย
ค่ะ
อืม
ส่วนที่ช่วยนะคะส่วนใหญ่ก็คือมีกลุ่มของพวกวิตามินซีวิตามิน
ครับ
มีสี
อ e,
อา
ครับ
นะคะกลุ่มที่มีพวกลูทีน
ครับ
นะคะ
ลูทีนเคยได้ยินว่ามันเกี่ยวกับดวงตามันเกี่ยวกับผิวด้วยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ช่วยในการซ่อมแซมผิวจาก
อืม
เหรอ
แสงแดดด้วย
ครับผม
กลุ่มที่มีพวกเขาเรียกเป็นเมล็ดถั่วเหลืองพวก
อืม
soybean ต่างๆ
อืม
ครับ
เมล็ดองุ่น
โอ
ครับ
นะคะแล้วก็ในลักษณะอื่นๆก็เช่นอาจจะมีพวกปลาทะเลอะไรอย่างนี้หรือว่ากินผักผลไม้ให้ครบ5 หมู่ก็โอเค
้ ค่ะ คราวนี้ถามคุณหมอต่อค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ละวัยเนี่ยต้องกินสารอาหารพวกเนี้ยที่แตกต่างกันไหมคะเช่นวิตามินซีกับวิตามินอีเนี่ยทานได้ทุกวัยเลยไหมแล้วพอสมมุติว่าโตหน่อย
อืม ครับ ครับ
วัยรุ่นตอนปลายหรือว่าผู้ใหญ่ตอนปลายเนี่ย
ค่ะ
ควรจะเสริมเรื่องริ้วรอยไหม
ต่างกันนะคะคือขึ้นกับสุขภาพของเขาด้วยเช่น
ครับ
อ๋อ
คุณบางคนกินอาหารเสริมเยอะพวกนี้ต้องใช้ตับในการขับเหมือนกัน
อืม
คืออัดไปหลายตัวบางเกินไปมันก็มีปัญหาหรือว่ามี
ครับ อืม
ค่ะ
โรคประจำตัวละในวัยผู้ใหญ่
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ต้องเพลากลุ่มนี้ลง
ค่ะ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กหรือว่าในอายุน้อยๆแต่กินวิตามินอีเยอะอาจจะมีผลในเรื่องของการเป็นหมันได้เหมือนกัน
วิตามิน อ๋
โอ้โ
ใช่ค่ะเพราะ
อ
ฮน่ากลัวเลย
ฉะนั้นเนี่ย ห้ามไปเพิ่มโดส
ครับ
นอกจากฉลากที่เขา label ไว้แล้วหรือกำกับไว้
ครับ ครับ
นะคะ
อ๋อ
ก็คือแนะนำว่าอาจจะกินในช่วงแต่ละเวลาอาจจะ 2-3 อย่างพอละ
ครับ
คือ
แยกเอา
ใช่อย่าถึงกับกินเยอะเกินไปเพราะ
ครับ
ค่ะ
เราต้องใช้ตับแล้วก็ไตในการขับเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อืมคุณหมอคะริ้วรอยเนี่ยเราควรจะรับประทานสารสำคัญอะไรถ้าเน้นเรื่องริ้วรอย
ครับ ให้เป็นช้าลง
ถ้าเน้นเรื่องริ้วรอยจริงๆเนี่ยก็คือวิตามินซีเลยเป็นหลัก
อ๋อ
วิตามินซีเป็นหลัก
ค่ะ
ครับ
อา
วิตามินอีอาจจะนิดนึงอาจจะสัก
ค่ะ
100 international unit ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่า
อา
ครับ
จริงๆแล้วผักผลไม้หรืออาหารที่เรากินประจำมันมีกลุ่มพวกนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะอืม
ครับ แล้วในทางกลับกันครับคุณหมออาหารประเภทอะไรบ้างครับที่เราควรจะระมัดระวังไม่ไปรับประทานเพื่อ
ค่ะ
เออ
ลดอัตราการเสื่อมหรือเกิดริ้วรอย
เออน่าสนใจ
ครับ
ส่วนหนึ่งคือไขมันอิ่มตัว
ไขมันอิ่มตัว
หรือไขมันที่ไม่ดีต่างๆเช่นพวกที่
ครับ
เนย
ครับ
น้ำมันนะคะพวก
ครับ
junk food เบเกอรี่ต่างๆอัน
ครับ คอหมูย่างอย่างเงี้ยถ้าชอบกิน
ห้ามยากจังเลย
คือ
เยอะๆข้าวขาหมูอย่างเงี้ย
อะ
อาหารที่อร่อยนั่นแหละเองนะคะ
นะครับ อาหารอร่อยนั่นเอง
อันที่สองก็คือพวกที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง
อืมครับผม
นะคะเพราะพวกนี้ถ้าย่อยอะไรต่างไม่หมดมันจะทำให้เกิดการสะสมขึ้นมาหรือการทำลายกับเซลล์
ครับ
อ๋อ
ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
คาร์โบไฮเดรตสูงน้ำตาลสูง
ครับ
นะคะแล้วก็พวกเหล้า
อืม
นะคะแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะบุหรี่ใช่ค่ะเพราะ
บุหรี่อะไรอย่างงี้เนาะ
ครับ
อืม
พวกนี้มันจะไปทำลายเซลล์แล้วก็
ค่ะ
ทำให้ตับทำงานหนักแทนที่มันจะทำคัดกรองสารพิษอื่นก็คือแบ่งมาทำหน้าที่ตรงนี้ไปเยอะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ชากาแฟน้ำอัดลมล่ะคะคุณหมอ
มีผลเหมือนกันอย่างน้ำอารมณ์เองบางทีมีน้ำตาลและตัวแก๊สเองก็จะทำให้ท้องอืดเฟ้อง่ายนะคะ
น้ำตาล ครับ
ตัวคาเฟอีนเองถ้าเกินมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดมีหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็จะทำให้การคั่งของพวกออกซิเจน free radical หรืออนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นในผิว
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮเรียกว่า
อืม
ต้องค่อยๆนะไม่ใช่แบบว่าเรารับประทานวิตามินเข้าไปสารอาหารเข้าไปเยอะ
ครับ
แต่กลับไป
แต่เผลอ
ใช้ทุก
ไป
ทานพวกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย
อย่างเต็มที่
พฤติกรรม
มันก็ไม่ได้ดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ครับผม
นะคะถามคุณหมอต่อค่ะว่าพฤติกรรมอะไรบ้างคะที่เร่งให้ร่างกายและผิวพรรณเสื่อมและทรุดโทรมอย่างเร็ว
อืม
คือลักษณะของการที่ใช้ร่างกายหนักและไม่ได้ดูแลเช่นพักผ่อนน้อย
อืม
ครับ
นะคะอยู่กลางแดดเต็มที่แต่ไม่ได้ใช้กันแดดเลย
ครับ
ค่ะ
หรือว่าใช้ชีวิตสนุกเต็มที่เลยเหล้าบุหรี่มาครบ
อืม
นะคะ อาหารก็ไม่ได้กินครบหมวดหมู่ต่างๆก็คือเน้นว่าโอเค
ครับ
เน้นปาร์ตี้
อาจจะอร่อยเต็มที่ปาร์ตี้เต็มที่ก็จะ
ครับ
ค่ะ
เป็นพวกของที่มีไขมันคาร์โบไฮเดรตสูงหรือ
ค่ะ
ครับ
ว่าลักษณะที่เป็นอาหารเค็มมากๆค่ะ
ครับ
เค็มเหรอคะเออ
ใช่ค่ะอาหารเค็มก็จะทำให้บวมน้ำ
คือเค็มที่ว่านี่ไม่ใช่แค่เค็มแบบเค็มเกลือน้ำปลาใช่ไหมครับอาหารรสจัดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่อาหารรสจัดต่างๆที่ใส่กลุ่มพวกนี้เข้าไปเยอะค่ะ
อืม ค่ะพฤติกรรมพวกนี้ต้องระวัง
ใช่ค่ะ
ใช่
มากๆคุณหมอถามค่ะพฤติกรรมอย่างพวกเราเนี่ยเราต้องแต่งหน้าบ่อยแล้วแต่งหน้า
ฮะ
ค่ะ
เยอะมากเลยอะมันจะทำพวกเครื่องสำอางเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราแก่ไหมคุณหมอ
คงไม่มีผลในส่วนนั้นนะคะเพียงแต่ว่าขั้นตอนการล้างอาจจะต้องเบามือหน่อยหรือการเช็ดต่างๆอย่า
อ๋อ
ครับ
ใช้ตัวครีมหรือ cleansing อะไรต่างๆที่รุนแรงเกินไป
ครับ
นะคะในการเช็ดหรือล้างเบามือนิดนึง
อืม อืม
นะคะเพราะบางคนแบบเช็ดแล้วมันไม่ออกก็
อืม
โอ้โฮแบบ
ถูๆมันก็จะเกิดผิวอักเสบ
ครับ
ค่ะ
นะคะพอผิวอักเสบเยอะๆมันก็เกิดริ้วรอยขึ้นมาตามช่วงอายุได้ง่ายขึ้น
อ
ครับ
ค่ะ
คืรับ
มค่ะ
ครับคุณหมอครับเพื่อนผมเนี่ยเขาชอบเขาเรียกบ้าครีมบำรุงผิว
ค่ะ
เห็นอะไรเนี่ยอันนี้ก็มีสารอันนู้นก็ดีก็เลยกวาดมาหมดแล้วก็ใช้เยอะเอาเข้าจริงยิ่งใช้เยอะเขาก็ไม่มีความมั่นใจว่ามันดีอ่ะจริงๆทุกอย่างเนี่ยรูปแบบมันดีต่อสุขภาพผิวดีจริงๆเหรอครับ
อืม
ขึ้นกับเปอร์เซ็นต์ของสารที่เขาเรียกว่า active ingredient
ครับ
ค่ะ
นะคะถ้าตัวนั้นใส่เหมาะสมมันถึงจะออกฤทธิ์ดี2 คือ
ครับ
อืม
ตัวนำสารตัวนั้นเข้าไปสู่ผิว
อืม
จริงๆในการทาของแต่ละส่วนเนี่ยเราแนะนำว่าในแต่ละครีมเราก็ต้องเลือกจากน้ำไปหาครีมที่ข้นและควรจะทิ้งห่างกันจริงๆแล้วนะคะขอ 20 นาทีซึ่งมันยากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่
อืม ครับ อืม
อืมหลับ
ได้ 20 นาทีก็ แตะดูให้มันซึมลงไปแล้วนะไม่เหนอะถึงค่อยชั้นต่อไปแล้วก็หมอว่าทาสัก
ครับ ครับ
2-3 ตัวก็พอแล้วไม่ต้องเยอะกว่า
อืม
อื
นี้
เป็นคอนโดแค่
ค่ะ
ม
สองสามชั้น
คือผิวของเราเนี่ยเขาสามารถเขามีประสิทธิภาพในการดูดซึมทั้งหมดใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ดูดซึมทั้งหมดแต่ขึ้นกับตัวนำเขาดีแค่ไหนนะ
อืม
อืม
คะถ้าผลิตภัณฑ์ที่เป็นลักษณะดีเดี๋ยวนี้มันจะมีเทอมว่าเป็นนาโน
อา
ครับ
นาโนนี่คืออนุภาคเล็กมากซึมลงไปผ่านช่องเซลล์ได้เลยเพราะว่าผิวหนังกำพร้าเนี่ยมันจะเหมือนกำแพงที่
เล็ก อา ค่ะ
ครับ
กั้นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวนำครีมไม่ดีปุ๊บมันก็จะทำให้สาร
อืม
active ที่ใส่ไปไม่เกิดประโยชน์
อืม
ค่ะ
อืมอย่างงี้นี่เอง
ครับ คอนโดหลายชั้นไปไม่มีประโยชน์
ค่ะ ไม่ไหวคุณผู้ชมถามต่อค่ะว่าอายุ35ปีแล้วค่ะคุณหมอแต่ยังใช้ครีมบำรุงผิวของเด็กอยู่เลยเพราะเป็นคนแพ้ง่าย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมควรไหมคะ
ใช้ได้นะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะเริ่มมีริ้วรอยบ้างนะคะก็คืออาจจะต้องเลือกใช้ว่าจากเช่น
อืม
HA ที่รุนแรงอาจจะปรับลดลงเป็นกลุ่ม
ครับ
ค่ะ
whitening ที่ไม่ได้ผลัดเซลล์ผิวรุนแรงแบบนั้นหรือเปอร์เซ็นต์ต่ำ
อา
ครับ
ค่ะ
นะคะบางคนทาทิ้งได้เขาอาจจะต้องทาแล้วล้างออกแทน
อ๋อ
ค่ะ
อืม
หรือว่าถ้าเกิดเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายค่ะคุณหมอครีมเนี่ยเราใช้แบบสำหรับเด็กแต่เราไปเพิ่มของการรับประทานเข้าไป
ค่ะ
หรืออะไรอย่างงี้แทนได้ไหมคะคุณหมอ
ค่ะช่วยได้ ได้เหมือนกันค่ะ
อืม
อืมนะก็ลองดูนะคุณผู้
เสริมซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
หญิงท่านนี้นะคะ
ครับผม ครับคำถามต่อมาครับคุณหมอคุณผู้ชมท่านนี้ก็บอกว่าเมื่อก่อนหน้าขาวใสเปล่งปลั่งเลยนะครับแต่พอมาอายุ32ปุ๊บมันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยทำไมหน้าหมองคล้ำง่ายแล้วก็มีริ้วรอยง่ายด้วยแปลกมากเลยพยายามหาครีมบำรุงแล้วไม่ค่อยได้ผล
ค่ะ ขึ้นคิดว่าเขาน่าจะมีพฤติกรรมที่ทำลายสะสมมาต่อเนื่องนะ
อ๋
อืม
คะเช่น
อ
บางทีต้องผ่านไป5ปี10ปีถึงจะเห็นชัดขึ้นจากการทำลายของแสงแดด
ครับ
อ
หรือการพักผ่อนน้อยืที่
ครับ
ม
สะสมมาการไม่ดูแลต่างๆพอผิวเริ่มผลัดเซลล์ผิวช้าเนี่ย
ครับ ครับ
รอยริ้วรอยต่างๆความหมองคล้ำจะ
ค่ะ
ครับ
ชัดเจนขึ้น
อืม
อันนี้ก็คืออาจจะต้องปรับลักษณะการกระตุ้นโดยการไปพบแพทย์
อ๋อ
ครับ
นะคะเพื่อใช้เครื่องมือเข้ามาช่วย
อืม
ครับ
ค่ะ
มันหายได้ใช่ไหมคะหมายความว่าถ้าเกิดแบบเที่ยวหนักสะสมหนักพักผ่อนน้อยอีก5ปีเห็นผล
สะสมมานานแล้วไม่รู้ตัว
เพิ่งรู้สึกตัว
ค่ะ
แก้ไขทันไหมคะคุณหมอ
ช่วยให้ดีขึ้นแต่ไม่หาย
โอ้ย
อืม
นะคะอาจจะมีบางอย่างตกค้างอยู่
โอ้แต่จริงๆนะคุณหมอพี่ตั้มคะ
ครับ
วันก่อนเนี่ยยังคุยกับเพื่อนกันอยู่เลยบอกว่าสมัยก่อนเราเด็กๆเนาะ
อา
เราแกะสิวเนี่ย
ครับ
เรานอนนะเรา
แป๊บเดียวก็หาย
ครับ
ตื่นมามันหาย
ใช่
ครับ
เดี๋ยวนี้6เดือนผ่านไปมันยังเป็นตาบาปอยู่บนหน้าเราอยู่เลยอะ
อืม
ใช่ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยอะต้องระวังคุณผู้ชมต้องระวังนะคะ
ใช่ ป้องกันและดูแลไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะต่อมาค่ะคุณผู้ชมท่านนี้ถามว่าลูกสาวเรียนชั้นม.2
ครับ
ค่ะก็สัก14เนาะตอนนี้สิวขึ้นเต็มหน้าเลยโอ้โหควรรักษาอย่างไรดีคะไปหาหมอสิวมาหลายที่แล้วแต่ไม่ดีขึ้นเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะ หมอสิวแต่ละที่หมอว่าหลักการการรักษาไม่แตกต่างกัน
อ่
ครับ
นะคะ
า
ความรุนแรงของการรักษาเนี่ยก็คือแปรผันกันตามลักษณะของคนไข้ด้วยเช่นถ้ามีฮอร์โมนเข้ามามีกรรมพันธุ์เข้ามา
อืม ค่ะ
โอกาสที่จะดีขึ้นเท่ากับเคสที่ระคายเคืองตามปกติก็จะยาก
อ
นะคะก็ต้อง
ครับ
ืม
ยอมรับว่าการรักษาอาจจะใช้ระยะเวลาหลายเดือนจนถึงเป็นปีก็
ค่ะ
ครับ
มีลักษณะขึ้นลงตลอดตามช่วงฮอร์โมนของน้องนะคะ
เออ
ม.ปลายเนี่ยอาจจะดีขึ้น
อืม
นะคะเมื่อฮอร์โมนเขาเข้าที่เข้าทางแล้ว
ต้องใจเย็นๆนะ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญอย่าไปแกะ
ค่ะ
เผลอไงมัน
โอ้โหไม่งั้น บางคนเนี่ยเพื่อนเนี่ยเป็นรอยบอกว่าทำอะไรมาแกะมาตั้งแต่เด็กคือมันเหมือนบางคนเป็นแผลเป็นไปเลยอะ
เป็นหลุมเลยก็มีนะ
ใช่
ค่ะ
ครับ
ค่ะต้องระวังให้ดีค่ะ
ครับ ครับคำถามต่อมาครับคุณหมอมดครับเพิ่งอายุ29
ค่ะ
แต่พบว่ามีรอยตีนกาทั้งสองข้างเลยเร็วไปไหมครับเนี่ยจะแก้ไขยังไงดี
ค่ะ ไม่นะคะขึ้นกับลักษณะโครงเบ้าตา
อืม
ถ้าตาโตเบ้าตาลึกแสดง
อ๋อ อืม
ครับ
สีหน้าเต็มที่ชัดเจนเนี่ยจะมาเร็วกว่าปกติ
ก็เป็นเร็ว
อืม
นะคะไม่ได้หมายความว่าคุณดูแก่กว่าเพื่อนวัยเดียวกันเช่นฝรั่งเนี่ยจะเห็นชัดว่าเขามีตรงนี้ได้ง่ายกว่าคนเอเชียเช่นคนจีนอะไรต่างๆนะคะวิธีแก้ไขถ้าตรงจุดเลยเวลายิ้มแล้วมีเนี่ยก็คือใช้ลักษณะของโบท็อกซ์ฉีดเข้าไปนะคะ
ครับผม ครับ อืม ครับ อ๋อครับผม
แค่นั้นเอง29 นี่ถือว่าเร็วไปไหมคะสำหรับ
ครับ เป็นไปได้นะครับ
ไม่นะคะ
ทำใจเลยไม่เร็วไป
เจอได้
เป็นไปได้เป็น
ธรรมชาติจะได้ไม่ต้อง
ค่ะ
ไปได้
เครียด
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
<laughs> คำถามข้อสุดท้ายค่ะคุณยายของดิฉันวัย69แล้วค่ะ
ค่ะ
ผิวแห้งมี
อ๋อ
ค่ะ
กระมาก
ค่ะ
ผิวมีรอยจ้ำๆง่ายมากเลย ควรไปพบแพทย์ไหมคะหรือเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องปกติค่ะคือถ้าลองเปรียบเทียบดูพอผิวเยอะขึ้นนะคะสีผิวจะไม่สม่ำเสมอ
อืม ค่ะ
ก็คือเข้าสู่วัยตกกระกระ
ครับ
อ
ก็จะมา
ครับ
ืมค่ะ
แล้วก็ผิวจะบางเส้นเลือดเปราะง่ายเจอนิดเจอหน่อยรอยช้ำเนี่ยเขียวม่วงค่อนข้างจะจ้ำใหญ่กว่าคนปกติ
อืม ค่ะ มาเลย ค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้ถ้าไม่ได้ทำให้เกิดอาการติดเชื้ออะไรต่างๆหรือว่าไม่ได้กินยาที่ป้องกันลิ่มเลือดจนมีการผิดปกติก็ไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ดูแลท่านไป
ครับเป็นไปตาม
ตาม
ค่ะ
วัย
ปกติ
ใช่ค่ะ
ดูแลผิวพรรณตามปกติ
นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะได้รับความรู้มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับการดูแลผิวของเราให้สวยสมวัยค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอหนุ่ยนะคะแพทย์หญิงสุพินดาเพชรจอมค่ะขอบพระคุณ
ครับ
ค่
ค่ะคุณหมอค
ขอบคุณมากครับคุณหมอค
ะสวัสดี
ะ
รับ
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมยังอยู่กับเราค่ะในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ